สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ City Girl Channel คลิปนี้นะคะ เราพาทุกคนมาเปิดโลกที่หมู่บ้านตุ๊กตามวยไทยคาดเชือก ที่ จังหวัดอยุธยาคาบเกี่ยวกับอ่างทองนั่นเอง มาดูกันว่าประวัติความเป็นมายังไงแล้วก็เขาทำอะไรอยู่ข้างในบ้าง ไปดูกันเลย
ก่อนที่เราจะเข้าไปชมด้านในเรามาทำความรู้จักกับมวยคาดเชือกกันก่อน มวยคาดเชือกเนี่ยเป็นศาสตร์การต่อสู้ที่เก่าแก่ของไทย โดยที่นักมวยเนี่ยจะใช้ผ้าดิบผ้าพันมือจนถึงข้อมือ เพื่อช่วยป้องกันกระดูกนิ้วมือและข้อมือไม่ให้หัก โดยใช้ร่างกายเป็นอาวุธเรียกว่าอวัยวุธ อันได้แก่ สองมือ สองเท้า สองเข่า สองศอก รวมทั้งศีรษะและบั้นท้าย มวยคาดเชือกเนี่ยสันนิษฐานว่าเริ่มมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาตอนต้น จนกระทั่งในสมัยรัชกาลที่เจ็ด การแข่งขันชกมักที่สนามหลักเมือง นักมวยชื่อนายแพร ชกคู่ต่อสู้ในขณะนั้นก็คือนายเจีย นักมวยชาวเขมรจนถึงแก่ความตาย กระทรวงมหาดไทยในยุคนั้นจึงมีประกาศห้ามชกมวยคาดเชือกทั่วราชอาณาจักรเลย แต่ในปัจจุบันเนี่ยการชกแบบคาดเชือกยังมีชกกันอยู่ในประเทศพม่า ในประเทศไทยมีเพียงการแสดงและมีการชกในบางเทศกาลเท่านั้น
โอเคค่ะ
วันนี้พาเด็กๆมานะ มาเยี่ยมชม อันเนี้ยตุ๊กตา ชื่อเต็มว่าอะไรนะคะ
บ้านตุ๊กตามวยไทยค่ายเชือกโบราณครับ
นี่ อันนี้เจ้าของโดยตรงเลยนะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ครับผมบัณฑิตโกศลสิทธิ์ครับ สวัสดีครับเป็นคนปั้นตุ๊กตามวยไทยครับ ปั้นมาสามสิบกว่าปีครับ
พี่ โอ้โ
อื
ตั้งแต่
ห
ม
สมัยคนเขายังไม่ค่อยฮิตมวยกัน
อืมอืมแล้วทำไม
ก็เรียนจบเพราะช่างแผนกหัตถศิลป์แต่ทีเนี้ยคือไม่ได้เกี่ยวกับปั้นสากลอะไร
อ่า
แต่
อ่า
ช่วงแม่คุณแม่เนี่ยปั้นตุ๊กตาชาววังใช่ไหมฮะ
โอ้
นี่ผมอะตกงานแม่ก็สอนปั้นตุ๊กตาชาววัง พอเราปั้นตุ๊กตาชาววังเราเรียนอนาโตมีมากายวิภาคแล้วก็ค่อยๆเอามาพัฒนางาน
อ่า อ่าอ่า
เริ่มแรกมันก็จะเป็นวิถีไทยก่อนนะแถวบ้านก็คือเหมือนมีคนเลี้ยงควายสุ่มปลาหาปลาเราก็จะปั้นลักษณะนั้น
อ่า
พอเรานึกถึงตอนเด็กๆ สมัยเป็นเด็กวัดเคยต่อยเด็กวัดอะไรเงี้ยก็ปั้นมวยนี่พอปั้นมวยมันก็ได้รับความตอบเอ่อตอบรับอย่างดี
อืมอืมอืม
คือคนเขาไม่ไม่ปั้นกัน
อ๋อ
แล้วทีนี้
อืม
คนก็สั่งจองสมัยก่อนก็จะปั้นตัวเล็กๆ ใส่กล่องมาเผา
อืมอืมอืม อืมอืม
ตอนสมัยนั้นปั้นที่ห้างพาต้าปิ่นเกล้าปั้นมานั่นคือแรงบันดาลใจที่จะเริ่มปั้นมวยมาครับ แล้วก็พัฒนามาหาผู้รู้เรียนรู้มาเจออาจารย์มวยก็แนะนำท่ามวยอะไรแล้วก็ค่อยๆพัฒนามาจนถึงปัจจุบันนะ
อืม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 
จนจน
ปัจจุบันนี้ไม่ใช่ตุ๊กตาปั้นธรรมดาเป็นเรซินแล้วใช่ไหมคะ
เออปัจจุบันเนี่ยก็พัฒนาเป็นเรซินคำว่าเรซินนี่ก็คือหนึ่งคนที่ซื้อไปเป็นดินเนี่ยปัญหาคือจะหักหักช่วงข้อขาใช่ไหมฮะพอไปถึงปลายทางเนี่ยเราก็ต้องปั้นให้ใหม่ตลอดไงแล้วทีนี้คือหนึ่งราคาก็จะสูงเพราะเป็น
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
handmade ใช่ไหมครับปั้นดินดินเผาเนี่ย
อ่าอ่า อ่าอ่า
นี่เราพัฒนามาเป็นเป็นเรซินราคาก็จะถูกลงแล้วก็สะมันก็จะไม่แตกหักด้วยไงใช่ไหมฮะ
อื ม อ๋อ
อื
แต่เราสามารถลงสีให้เหมือนดินได้อะไรได้
ม
อื
ครับก็คือคือลักษณะงานมันก็จะออกมาอีกแบบ
ม อ๋อ
อืม
ครับอันนี้ก็จะเป็น
ให้ลุงแนะนำท่าท่วงท่าต่าง
มีกี่ท่วงท่าคะทั้งหมด
อ๋อ คือจริงๆท่วงท่าของมวยเนี่ย
ๆเอาเด็ดๆที่เขานิยมอ่ะ
ที่ที่ที่คนรู้จักก็คือแม่ไม้มวยไทยกับลูกไม้มวยไทยใช่ไหมฮะแม่ไม้มวยไทยก็มีสิบห้าแม่ลูกไม้ก็มีสิบห้าลูก
อืม
อืม
รวมกันแล้วก็เป็นสามสิบ
อืมอืม
แม่ไม้ลูกไม้
อืม
ค่ะ
แล้วก็จะแยกเป็นกลมวยท่าต่างๆอีกใช่ไหมเป็นจำนวนมากแล้วแต่
อืม อืม
สำนักสำนักมวย
อ
ยกตัวอย่างก็คือครูมวยที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงศูนย์การเรียนรู้ในเมืองที่ว่าผลิตน้องมวยออกมาผลิตกรรมการออกมาใช่ไหมก็คือ
ืม
อืม
ท่านด็อกเตอร์นี่ครับ
อ่าไปดูสิ
ชันชัยยมดิษฐ์นี่
โอ้ อ๋อ
อันนี้ก็จะมีหนังสือท่านก็จะทำหนังสือมา
อ๋อ
ครับอันนี้จะ
อ๋อ
เนี่ยก็คือรองศาสตรองศาสตราจารย์ดลด็อกเตอร์ชันชัยยมดิษฐ์ใช่ไหมอาจารย์เอกวีนี่นี่ก็จะมีพวกท่ามวยต่างๆครับนี่ผมก็เป็นส่วนหนึ่งก็คือได้มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์ปโทมาจากที่นี่
อ๋อ โอ้โห
หมายถึงว่าที่เขาให้เราก็คือหนึ่งการเผยแพร่มวยไทยมานาน
อ่า
แล้วก็ได้ปั้นองค์นี้องค์บรมครูนี่องค์แรกในชีวิตที่ปั้นปูนสด handmade
โอ้
โอ้
ก็คือในรูปเนี้ย
เห็นไหม
อ๋อนี่ไงทุกคน
เนี่ยเนี่ย ครับ
อืม
ก็คือจากจากที่ไม่เคยเคยจะปั้นเล็กๆนะ องค์ใหญ่สุด handmade ก็คือองค์นี้ในชีวิตใช่ไหมฮะแล้วก็พัฒนามาไปเรื่อยๆนี่พอเราพัฒนามามันก็เหมือนเรารู้ข้อผิดพลาดเลยเพราะมันเป็น handmade
อ๋อ อืม อื ม
อันนี้ก็คือจะเป็นท่ามวยที่เราทำไว้แต่สมัยมันมันก็เป็นเป็นช่วงยุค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 มา
อืมอืมอืม
แล้วทีนี้เสร็จเนี่ยงานเนี่ยถามว่าเนี้ยมันก็ไม่ใช่งานเนี้ยบแต่มันเป็นงาน handmade ใส่จิตวิญญาณก็คือ
อืม
จะมีจิตวิญญาณที่เรารักงานปั้น
อ่า
ออกไปทีนี้ถ้าเราเราเราจะสร้างงาน
อ่า
งานเนี่ยคือต่างประเทศเนี่ยเขาจะเนียบเลยมีระบบคอมมีระบบอะไรใช่ไหมแต่เขาเขาก็เลยเลยลักษณะ
อ่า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 
handmade มาเรายังทำอยู่เขาก็คือเป็นอะไรที่เขาก็โอเค
อันนี้เป็นงานล่าสุดใช่ไหมคะที่
ไม่ไม่ล่าสุดฮะไม่
ที่เป็นรูปแบบล่าสุดใช่ไหมคะ
ล่าสุดคืออันนี้ฮะคุณยักษ์จับลิง
อันนี้เหรอคะ อ๋อ
ครับอันนี้ก็คือถ้วยรางวัลของวันมวยไทยในขนมต้มที่อยุธยา
ว้าว
โอ
อันนี้ก็คือต่างต่างชาติได้ไปเนี่ยเขาก็จะดีใจมากนี่ก็คือล่าสุดนะฮะ
้ โอ้ โอ้
คือพอพอล่าสุดเนี่ยเราจะเห็นกายวิภาคแม่นเนี่ย
อ่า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 
ท่าทางจะมีพลังมี
อ่าอ่ากล้ามน้องกล้ามเนื้อ
คือ อ่ะก็คืออันนี้ก็คือการพัฒนางานต่อเนื่องนะอย่างอย่างศิลปะเนี่ยบางทีใจเราอยากจะทำให้งานเนี้ยบแต่มือเรายังไม่ได้ใช่ไหมฮะมันก็จะเกิดเครียดแล้วก็อาจจะล้าแล้วก็ไม่อยากทำแต่ทีเนี้ยเราตัดตรงนี้ออกไปก็คือ
อื ม ค่ะ ค่ะ
ช่วงจังหวะเวลาของเราที่เราทำได้เท่านี้เราก็ทำได้เท่านี้เราก็ภูมิใจในสิ่งที่เราทำได้เท่านี้แล้วเราก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆอีกมันก็จะสูงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆก็คือเราเทแม่พิมพ์ไปแล้วนะฮะนี่ก็จะแกะให้ดู
ว้าว
ชิ้นงานของเราข้างใน
อ๋อนี่ไง
นะฮะนี่ก็ยางซิลิโคน
โอ
ว้าว
้ ว้าว
อุ้ย โอ้ย
นะฮะนี่เราก็จะมาแต่งปีกแต่ง
แล้วก็มาแต่ง อ่าอ่า
เนี้ยครับอ่าฮะก็จะเป็นชิ้นงาน
โอ
อันนี้
้
กว่าจะแกะประมาณกี่ชั่วโมงคะ
ก็คือก็ต้องหลายชั่วโมงหน่อยนะเพราะว่าถ้าคือถ้าเราเร่งอ่ะแกะก็ได้แต่มันก็จะอ่อนยังอ่อนตัวอยู่ยังไม่เซ็ตตัว แต่ถ้าเราจะเร่งเนี่ยเราต้องขยายบล็อก
อืม
เนี่ยสมมติเราขยายสิบพิมพ์เราก็หล่อได้ครั้งละสิบตัว คือสมมุติว่าคนเร่งงานนะอาจจะถ้างานไม่เร่งเราก็ทำบล็อกเดียว
อ๋อ อื
เนี่ยแล้วเราก็ทำแต่งไปเรื่อยๆ
ม อื
ครับ
ม
เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปเจียออกนะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่ง อันเนี้ยคือทำงานเกี่ยวกับเหมือนให้ให้เหมือนงานปั้นนั่นแหละ
อืมอืม
นะเดี๋ยวเราจะลงสีก็เหมือนเหมือนงานปั้นปั้นดินนะ
อืม อืม
คือเพราะที่มามันมาอย่างนี้เนี่ยคือโครงการก็เราก็จะ ทำให้มันแข็งแรงแล้วก็ไม่แตกโดยมากถ้าส่งไปมันจะแตกแต่นี่จะมีลวดนะ
อ่า
<coughs> เนี่ยเราจะใส่ลวดสองข้างเลยเพื่อความคงทน
อย่างงานเรซินนี่อยู่ได้นานแค่ไหนอะ
งานเรซินโอ้โหอยู่ได้ได้โอ้โหเป็นเป็นร้อยร้อยปีอะหลายร้อยปีอะเพราะว่าถ้าถ้าลูกไม่ทำลูกแตก
อ๋อนี่ที่เห็นนี่ก็คือเป็นพิมพ์ซิลิโคนหมดเลย
แม่พิมพ์หมดเลยคนละท่า
อืม
ก็คือ ที่ใน อันนี้ก็คือท่าดับชวลานะฮะ
ดับโชว์
ดับ
ไล่ไปเลยค่ะไล่ไปเลย
ดับชวลาก็คือปัดหมัดต่อยเข้าไป
อืม
ใกล้ๆกับเบ้าตานะฮะดับชวลาเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยครับอันนี้ก็คือจะเป็นท่าวิรุธหกกับใช่ไหมฮะก็คือรับเตะ เนี่ยฝ่ายนั้นเตะมานี่ก็ถีบลักลักษณะไว้นะนี่ก็คือวิรุธหกกับครับ
วิรุธหกอะ
ฮะวิรุธหกกับครับ อันนี้ก็ก็จะเป็นมานพเล่นขาก็คือจะเป็นกลมวยครับก็คือเตะมาก็ต่อยไปอะไรเงี้ยครับอ่ะอันนี้ก็คือจะเป็นท่าแม่ไม้มวยไทยก็คือจระเข้ฟาดหางครับ
อ่
นี่
จระเข้
าคุณท่านี้สุดละ
ท่านี้ท่านี้เด็ดมาก
อ่าจระเข้นี่ก็คือฝรั่งก็ยังใช้ที่เขาต่อยกันนะฮะครับต่อไปก็จะเป็นท่าปักลูกทอยครับ
อ่า
ปักลูกทอยนะก็จะอ่า ปักลูกทอยก็คือเตะมาแล้วรับด้วยศอก
อ๋อ
ศอกข้าง อ่ะปักลูกทอยเนี่ยมันก็จะต่างกับหักงวงอายาลาหน่อยหนึ่งหักงวงเนี่ยก็จะต้องรัดรัดขาใช่ไหมฮะเนี่ย
อ๋อ
หักแล้วก็ศอก นะศอกคนขานี่คือหักงวงอายาลา
ค่ะ
อันนี้ก็ปักลูกทอยเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะศอกศอกเหมือนกัน
อ่า อ๋อ อ่าอ่าอ่า
นะครับครับ
โอเค
อันนี้ก็จะเป็นขุนยักษ์จับลิงอีกท่าหนึ่งขุนยักษ์จับลิงเนี่ยมันจะมีหลายสเต็ป
เอาศอกไป
นะ ศอกตีแล้วก็จับล็อกนะก็คือแล้วแต่เราจะเอาไปปั้น
อืม อืมอืม อืมอืมอืม
อื
ท่านจะแบบว่า
ค่ะ
ช่วงจังหวะอะไร อันนี้ก็จะเป็นท่าย่อเข่าพระสุเมน จริงๆย่อเข่าพระสุเมนเนี่ยมันก็จะมีรูปแบบอีกก็คือย่อนะแล้วก็อัปคัตปลายคางฮะแล้วบางอย่างนี้
ได้นะ
คือมันจะมีช่วงจังหวะของมันนะใช่ไหมฮะครับ อันนี้ก็คือนาคาบิดหาง
อืม
นาคาบิดหางก็คือเป็นแม่ไม้มวยไทยเตะมาแล้วก็เอาเข่ากระทุ้งน่อง
โอ้
จับบิด
อ๋อ
เนี่ยครับ ใช่
เกือบทุกท่าละ
อันนี้ก็จะเป็นท่าหักคอเอราวัณนะฮะ จับโน้มเข่าอย่างเงี้ย
หักคอเอราวัณ
ใช่ฮะหักคอเอราวัณ
โอ้ชื่อ
ครับก็ถือชื่อเนี่ยเพราะดีแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ที่ที่ผมชอบปั้นมวยคาดเชือกก็คือชื่อเพราะ และอีกอย่างหนึ่งพอเราได้ยินชื่อรูปร่างมันยังไงนะเราก็พยายามไขว่หาใช่ไหม
อ่ะ
เนี่ยเราต้องศึกษาใช่ไหมศึกษาท่าว่านี่คือท่าอะไรนี่คือนารายณ์ข้ามสมุทรใช่ไหมแต่เนี้ยท่านารายณ์ข้ามสมุทรเนี่ยเดี๋ยววันนี้ก็จะให้เป็นของที่ระลึกท่านี้เลยเนี่ย
โอ้
โอ้
อันนี้อันนี้เตรียมไว้ให้แล้วนี่ก็คือท่านารายณ์ข้ามสมุทรนะฮะ
โอ
อันนี้เดี๋ยวก็จะมอบให้ไว้อ่าแล้วก็มอบเลยอ่ะ
้ โอ้ยเดี๋ยว อ่าอ่าเอาสายพลอยพลอยรับมอบ
อ่ามา
อันนี้เป็น
อันนี้มอบนารายณ์ข้ามสมุทรให้เลยนะเพราะว่าไปเรียนต่างประเทศเนี่ยก็เหมือนนารายณ์ข้ามสมุทรเลย
จากช่อง City Girl โอ้ เอาภาพนี่ โอ้โหเนี่ยเขาเรียก
อ่า
ส
ข้ามสมุทร
ครับขอให้มีความสุขคุ้มครองฮะขอให้ขอให้
ามสี่
โชคดีให้ได้ใจครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
โอเคนะ
ดีใจจัง
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
อันนี้ถ้าผู้ที่สนใจหรือผู้ที่ดูคลิปช่องฟอยอยู่เนี่ยสามารถติดต่อได้ทางช่องทางไหนได้บ้างคะ
ก็ติดต่อได้ที่เพจของบัณฑิต ปั้นมวย
บัณฑิตปั้นมวย
ครับครับติดต่อโดยตรงได้เลยครับ
อ๋อ
ครับนะครับ
ก็คือตอนนี้ถ้าใครสนใจก็สามารถแบบติดต่อเป็น pre-order หรือว่าสั่งเข้ามาใช่ไหมคะ
ถ้าเกิดใครสนใจก็คือสั่งในเพจของบัณฑิตปั้นมวย
บัณฑิต โอเค
ครับ
ได้
สำหรับตุ๊กตามวยไทยคาดเชือกทั้งหมดของลุงแอ๊ดนั้นได้รับการจดลิขสิทธิ์หมดแล้วนะคะทุกคน
แต่จริงๆที่มาทำเพราะอะไรไหมขยันบล็อกได้ คือเราสามารถฝึกก็สั่นเล่น คือคือได้ฝึกมีกระแสเข้ามาเนี่ย รู้สึกว่าเพราะว่าขยันไปสิบบล็อก บล็อกที่สิบตัวฟันไปสิบครั้งมันได้ร้อย ครั้งตีหนึ่งพัน แบบ
อ่า
ค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณลุงแอ๊ดมากๆนะคะที่ให้โอกาสปอยแล้วก็เสียสละเวลาให้มาชมผลงานสวยงามขนาดนี้
ครับ
แล้วก็ได้รับฟังได้รับการถ่ายทอดจากลุงแอ๊ดคือแบบ รู้สึกดีมากๆที่ได้มาเห็นผลงานในวันนี้ค่ะ
<chuckles> อ๋อด้วยความยินดีครับ
แม่เคยบอกไว้ว่า อาวุธหมั่นใช้ก็ต้องหมั่นลับ จากการได้ติดตามแม่ไปดูงานศิลปะในหลายๆที่ ครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งที่ฟลอยรู้สึกประทับใจมาก เพราะไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ลุงแอ๊ดทำให้ฟลอยเข้าใจคำพูดที่ผู้ใหญ่สอนเราอย่างถ่องแท้ว่า แม้ไม่เรียนมา แต่เราสามารถฝึกฝนตัวเอง ทำซ้ำๆทำบ่อยๆอย่างตั้งใจ และมีการพัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆ จนเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถือเป็นแรงบันดาลใจให้พวกเราทุกคน อย่าท้อ ลุกขึ้นสู้ ด้วยความมานะอุตสาหะ ดั่งเช่นบุรุษท่านนี้ อาจารย์บัณฑิต โกศลสิทธิ์